หรือว่าหยังโอ้เพิ่นเฮ็ดให้พร้อมแล้วอู
เอาเอาเครื่องโล เอาโล
จ้ะเดี๋ยวไปมึงนะ แม่เอาหางแขนไปน้ำเนาะมันหน่อยนึง
แจ่วเด็ดไว้อยู่นี่
จ้าเด็ดจ้า
คือว่ามีขายอยู่นี่เลยเนาะ
เฮาสิเฮ็ดแบบบ่แม่นว่าซอยจุ๊อะทุกคนเฮาสิลวกซี้นกินหั้นนะแล้วเฮ็ดแจ่วสูตรแบบลาวๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำแจ่วเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นแจ่วเพียที่เฮ็ด
เอาใส่แว่น เอาผ่านบ่
เออลองลองกินแบบนี้ นี่ อืม
คุณนะหากว่าเข้าปากนี่อื้อละ
สวัสดีค่ะ
สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ สวัสดีครับ วันนี้นี่โตยกับปูว่าสิไปเฮ็ดเมนูอิหยังก็อู
อ่าเฮ็ดเมนูอัน แบบเป็นซอยจุหั้นน่ะแต่ว่าเราจะบ่ได้กินแบบซอยจุเพราะว่าเราพวกเราเป็นบ่บ่ค่อยกินดิบปานใดแล้วก็เลยสิเฮ็ดเป็นซอยแบบเป็นซอยจุสุกเนาะ
มันคล้ายๆเพี้ยเพี้ยฮ้อนอยู่อู
เว บ่บ่สิเฮ็ดเป็นแบบว่าเฮ็ดน้ำเจียวแบบน้ำเจียวเพียทางฝั่งลาวหั้นนะเฮ็ดน้ำเจียวเพียทางฝั่งลาวคือเฮ็ดสู่พี่วันพี่โรดกินแต่ว่าเราอาจจะบ่กินดิบแต่เราเอาจะเอาซี้นไปลวกเป็น
ไอ้ไอ้รถก็ อืม
เป็นจุสุกว่าซะเออเพราะว่าตัวกระท้องบ่ดีแด่
แม่นในตอนนี้ แม่นเจ็บท้องมาโดนโดนละทุกคน ในตอนนี้เราก็มาอยู่แคมป์ตลาดเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นตลาดใกล้ๆโรงฆ่าสัตว์เนาะทุกคน มื้อนี้เราสิไปแวะแต่ว่ามันสิเป็นอยู่แคมป์ทางนี่แหละทุกคน นี่ มันสิมาแคมป์ทางเนาะแล้วเราก็สิมาซื้อเพราะว่ามีโรงฆ่าสัตว์อยู่ทางหน้านี่ก็เลยมีร้านขายชิ้นเฮ้ยมีโรงฆ่าสัตว์อยู่ทางหลังเลยมีร้าน มีร้านอ่ะนะขายชิ้นอยู่ข้างหน้าพี่เนาะ ก็เลยว่าไอ้รถเดี๋ยวสิพาแวะไอ้รถว่ะก็เลยมาสิมาแวะซื้อเครื่องก่อนแล้วจึงสิเข้าไปในเรือนเนาะ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม โอ้ยอูเขามีแจ่วในอู
นี่ไงนี่ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นบ่อนที่ว่าเด็ดๆเลยเนาะทุกคนเพราะว่า คนมาซื้อกันหลายแล้วก็มีแจ่วให้พร้อมเนาะ
อันนี้เป็นเนื้ออันเนื้องัวว่ะ
มันมันมีแต่อันนั้นนอกไล่
จ้ะ โลอันโลเท่าไหร่
นอกไล่กับอันหางแขน
โลละสามร้อยจ้ะ สาม
แม่ย่างห้อย
สามร้อยเนาะ
เครื่องโลบ่
ฮะ
อยากกินหมดเอาเครื่องโลเนาะ
อันอันนี้นี่เป็นเป็นแจ่วเพี้ยวอ่ะหรือว่าไง
แม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดให้พร้อมแล้วอู
เอาเอาเครื่องโล เอาโล
จ้ะเดี๋ยวไปมึงนะ แม่เอาหางแขนไปน้ำเนาะมันหน่อยนึง
อันนี้ขายอะไรอันนี้นะ
แค่นี้หรอรวมกันเลย
รวมกันเลยเหรอ
ฮะบ้าแพงกัน
แก่หัวหลานนี่มาวา
มาแวะเนาะทุกคนเนาะนี่ บรรยากาศอ้อมข้างก็สิเป็นประมาณนี้ ที่จริงซอยนี้ตัวบ่ทันเข้ามาจากเทื่อ เพราะว่าปกติสิไปซื้อเนาะมื้อนี้ก็เลยแมะมาแวะเลี้ยวซ้ายมา มาซื้อเครื่องก่อนแล้วจึงสิเข้าไปในเรือนเนาะ
ไปเอาโลนึงเลยบ่
หึ
หรือเอาอันนี้แล้วอันนี้ปนกันโลนึงวะหรือว่าอะไร
แล้วแต่
เครื่องโลนี้ได้หลายอยู่บ่ นี่นั่นมัน ได้ได้ตัว
ลองให้เพิ่นปาดลองเบิ่งก่อน
เอาเปลี่ยนมั้ง เออเอานี่ก็เอา คนกันไปทำไมเราก็อีก เท่าไหร่เลยเนาะ
อันนี้ร้อยแปดสิบบาท
เอาเอาแล้วก็เอาเพียเนาะ
จ้ะ
หืม
เอาเลือดน้ำบ่
พอเลือดบ่เอา พวกอะไรเพีย
อันแถมให้ฟรีจ้ะ
อ๋อแถมให้ฟรี
อันนี้อันนี้เท่าเขาได
เก้าบาทจ้ะ
เอาบ่
เอาถุงนึงแล้วเบิ่งบ่
เอาลงนึงเนาะลองมึงเนาะ
เป็นร้อยเจ็ดสิบบาท
เจียวเด็ดไว้อยู่นี่
จ้า
จ้า
คือว่ามีขายอยู่นี่เลยเนาะ
ลองซีมึงเนาะ
จ้าแม่นจ้ะ
ขายอยู่นี่มาโดนแล้วบ่
โดนแล้วจ้ะ
อืม
มีทุกมือนะจ้า
มีทุกมื้อเลยอีก
จ้า
ก็เลยเพิ่นเฮ็ดแจ่วไว้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
คุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับไป
แล้วก็ ร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยซื้อซื้อผักก่อนค่ะ
นี่เพิ่นมีผักให้พร้อมซื้อนี่เลย
แตงไปกับ
คนเรียกนะดิ
เอาบ่เห็น เอาเนาะ
สาระแหน่
ซื้อผักแน่
หอมลาบ ซื้อผักหน่อยครับ <laughs> ลองมึงเนาะทุกคนเอาว่าสิหมดเงินเท่าใดการมาซื้อเครื่องครั้งนี้
เอาที่วัดก็มีตัวละ
มีแล้ว
พอดีเท่าไหร่ ห้าสิบบาท
โอเค
ค่ะ
เนื้อบ่จ้า ค่ะบาย
หมดเงินเท่าไหร่โอ
ฮะ
หมดเงินเท่าไหร่
ใส่น้อย
สองร้อยสามสิบบาท
ไม่บอก
เมนูในมื้อนี้เนาะทุกคนเอาไปจัดกันอยู่เฮือน นะตอนนี้เราก็มาฮอดอยู่ที่เฮือนแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็สิมาเริ่มซอยสิ้น
อันนี้ผักที่เราสิกินกับ
นี่ผักกับเฮา เท่านั้นสิแบบผักสลัดอีกเนาะ
เฮา แม่นเฮาสิเฮ็ดแบบบ่แม่นว่าซอยจุ๊อะทุกคนเฮาสิลวกซีนกินหั้นนะแล้วเฮ็ดแจ่วสูตรแบบลาวๆเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า ตัวก็เจ็บท้องแด่กินแบบสุกๆเอาเนาะ ตัวมีมันมีที่เข้าบ่นี่บ่วะ
อยู่นี่บ่มีที่เข้าแล้วเราต้องขีดใส่ครกแล้วจึงมาซอย
อื้อหือ
<laughs> ต้องค่อยๆขีดเอา ลองดูดีขึ้นบ่
เออดีขึ้น
ดีขึ้นบ่ <laughs> ดีขึ้นได้แป๊บเดียว
อืม
แล้วก็เป็นคือเก่า เอาทุกคนเดี๋ยวซอยก่อนเนาะ
ก็ต้อง
แล้วจึงมาเจอกันตอนกิน
นี่ทุกคนเราก็สิมาเฮ็ดน้ำเจียวเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือธรรมดานี่ต้องจี้มะเขือแล้วก็อันมกข้าวจี้หัวจีไข่จี้หัวหอมบัวเนาะแต่ว่าอันนี้เราบ่มีไฟจี้เราก็เลยเอามาคั่วทุกคนเนาะเอามาคั่วนะคะคั่วให้มันแบบสุกๆพู้นแหละแล้วเราก็ไปตำเนาะต้องมีข่านำด้วยทุกคนเด้อเจียวนะต้องมีข่านำข่ากับที่ซอยเป็นต้นนะนี่เนาะคั่วไปเรื่อยๆค่ะโอ้
ตอนนี้ก็คือสุกแล้วเนาะ
นี่
มาเริ่มเฮ็ดแจ่ว
สุกแล้วเฮ็ดแจ่วกัน
เฮ็ดแจ่วเพี้ยบ่อูนี่
แม่นแจ่วเพียสูตรทางลาวนี่จะมีอ่าที่เราไปคั่วเมื่อกี้นี้เนาะเราก็สิเอามาใส่อ่าผงชู <laughs> ตัวอาจจะกินบ่หลายทุกคนนะมื้อนี้ตัวตัวเจ็บท้องเดี๋ยวอูจะกินเองเนาะอูจะเป็นตัวแทนตัวโยยเอง
เจ็บท้องแฮงทุกคนแต่ผัดมาถ่ายคลิปตัวเองได้นี่ <laughs> มื้อนี้น่าจะให้ไอ้วันพี่โรดแล้วก็อูกินน้ำกัน
เกลือ
เดี๋ยวตัวก็กินน้ำเล็กๆน้อยๆคือสิกินน้ำได้บ่หลายดอกมื้อนี้
อืมตำบัดนี้อันนี้น้ำเพียต้มแล้วล่ะ
เพี้ยคือสีนี้เนาะ
นั่นแหละมันบ่เข้มข้นเลยเนาะ
เป็นแปลกๆไอ้เพี้ยคือเป็นอันนี้วะ
นั่นแหละ
ธรรมดาเพี้ยก็สีดำตัวหรือว่าเพี้ยอยู่ไทยต้องเป็นสีนี้
บ่ดอกค่อยว่ามันบ่เข้มข้นเขาไปเติมน้ำใส่อืมเจียวเพียทางลาวสิเฮ็ดแบบนี้เด้อทางบ้านน้องอูทางเฮือนน้องอูเนาะสิกินแบบนี้ตำข่าใส่แน่มันจะค่อยหอมอืมเจียวนี่เราใส่ปลาแดกลงไปนะทุกคนเนาะทางลาวใส่ปลาแดก
แม่นวะแต่เพี้ยใส่ปลาแดก
อ๋อบ่เคยกิน
อืมบ่เคยใส่ปลาแดก
เออบ่ซื้อก็บ่ซื้อค่อยซื้อค่อยนะ
นี่ตัวกองใหม่ก็ซื้อมา
จะได้ใส่กล่องนี้ไปก่อนอ่ะอันนี้เป็นเครื่องที่เราตำเมื่อตะกี้นี่นะคะอืม
งึดแต่เพี้ยเป็นสีนี้
มันมีน้ำตัวเขาใส่น้ำได้หน่อยนึงเพื่อบ่ให้มันข้น
บ่น้อยแล้วค่อยว่าเป็นสีนี้
บ่แต่ว่าอันนั้นมามันก็เป็น
สารตอบ
ฮะ อะไรพี่วัน
อ๋อไม่มีอะไรถ่ายกันเหรอโอเค
ค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สิใส่อ่า
ควรนะบ่
ซีมก่อน อืม จางจริงๆเลย ใส่น้ำปลาเนาะ นี่ เจียวเพียเนาะ แล้วก็สิมีอ่า ข้าวคั่ว
พริกป่นนำบ่บ่ได้ใส่ติ
ใส่ ใส่หน่อยหนึง ให้มันหอม ใส่ข้าวคั่วลงไป
ที่จริงเราซื้อมาก็มีคือกันเดะ
ซื้อหยัง
แจ่วเพียเดะ
อืม
ยี่สิบบาทเนาะ เราซื้อนำเขามา
แม่น บ่แม่นแจ่วเพียนั่นนะ มันเป็นน้ำจุ
แม่นซะบ่
อืม ใส่พริกป่นอีกหน่อยหนึงเอาทุกคนเนาะ อ้าว พริกป่นคือหมดว่ะ อืม
คือหมดบักหลายๆ
เออ ฮะ
เอาละไป
เป็นหยังดอก
โอเคทุกคนพร้อมกินละ
อืม ยัง ยังหอม
พร้อมยัง
หอมที่ซอยมีหอมบั่วหอมปอมเนาะ แล้วก็มีหอมปี ไป
อืมสีสันน่ากินแล้วบัดนี้
เจียวเพียประมาณนี้ นี่ทุกคนแล้วแล้วเนาะ อันนี้เป็น อ่า ไส้กรอกแม่เกสรฝากมาให้เนาะ อันนี้เป็นมักเผ็ด เอ้ยแบบเผ็ดว่าซั่นเดะ เป็นมักแตง แล้วก็เป็นผักเครื่องเคียงที่จะกับ อ่า ซีนเฮากับเจียวเพียเฮาเนาะ อันนี้นี่ อันนี้เฮาลวก ต้มมาซะบ่แม่นลวกซะเนาะ สุกอย่างดี อันนี้เจียวเพียเฮา ว้าย เจียวเพียทางลาวแล้วนี่พี่วัน กินได้บ่พี่วัน
กินได้จ้ะ
กินได้จ้า อันไหนที่วันกินบ่ได้ กินได้หมด
เลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายเนาะ
เอาไปเลี้ยงหน่อย
เอาไปเลี้ยง เอาไปขึ้นภู
เอาไปขึ้นภู เราอยากให้เธออย่ามาเผื่อโตยได้ตรงนู้นได้เอาที่ตั้งให้โตย
ตัวไอ้พวกไหนนาง
ตัวไว้นั่งตัวที่ท่ากินก่อนแล้ว
นะ
อ้วก
ค่อยนะ
ไม่รู้เรื่อง
เจ็บท้องหมดแล้วมันเจ็บท้อง กินก่อน
แกอยุดมือ
ไป
เอาไปแกมั้ง
เอาแก้วเอาแก้วกับเอาน้ำมาข้างหลังเธอน่ะแก้วสองสามใบเอามาตรงนี้ก็ได้
เอาซอยก่อนเลย ไปสิซอยก่อน
ลองลองกินแบบอู้กินเนาะ
เอาแก้วมาสองใบอยู่สามใบข้างหลัง
นี่
เดี๋ยวมันแตก ใครจะเอาน้ำบอกเลยเด้อ
อ่ะ อ่า
เอาอีกใบหนึ่ง
แต่อันนี้เป็น ซีนเนาะ อันนี้เป็นเจียวเพียที่เฮ็ด
ขอใส่แว่นได้ไหม
เอาผ่านปะ
เออลองลองกินแบบนี้ นี่ อืม
คุณนะหากว่าเข้าปากนี่อื้อละ บ่ฮอดถึงลิ้นซ้ำลิ้นยังบ่ทันเข้ารสชาติซ้ำ
เออเออกับยอมแซ่บเนาะ
<laughs>
ว่าไอ้กินไอ้กินอะไรดีกว่าไอติมแล้วดีกว่า
อืมจิ้มเอาเลย
ไอ้โรดกินขี้ข้านพัน
แมนมันจะแกมากินดีกว่า
อืม
มันต้องให้เข้าถึง
มันต้องกัดหมักหมักแตงใส่น้ำวะ
ฮะ
นะมาแกะมาแล้วเขากำลังหลังกันละ
อ๋อนึกว่าเอาแตงใส่ในในนี้อีกมันจะมีช่องว่างปะนั้นเลยบอก
อืม
<laughs>
แซ่บเหลือด้วย
ฮะ
แม่นเหรอ
พักยังแสบมาครับ
อะไร
พักอีซี่ยังแสบ
เหลือ
แมนให้กินกับผักอินทรีย์แห้งแห้งแซ่บแซ่บท้องกินแล้วไปเนาะ
เดี๋ยวยายไม่เหลือไปกินมาแล้วจบ
ฮะ
เลยมาต้องมาปวดเจ็บต่อปวดหีปวดเนี่ย
<laughs>
อืม
ยาช่วงเดือนเนี่ย
คือแบ่งเข้าไปถึง
ที่ข้าวเท่านั้นบ่
ทำไมคุณทำหน้าอย่างนี้ คุณไม่เคยกินใช่ไหมว่าแล้วนะเอ้ยวันฮู้บ่ว่าเอ้ยวันจิ้มแจ่วอย่างนี้
รู้แจ่วเพี้ย
เพี้ยนี่แม่นหยัง
รู้
ฮู้บ่
รู้
เคยกินบ่ล่ะ
เผื่อไม่กินเผื่อ
ฮะ
เคยกินบ่
ปกติเอ้ไม่กินเพี้ยไอโรดกิน
อืมเอ้ยวันก็กินนี่เอาดิ
แต่กินได้แต่กินถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่ว่า
อ่า
ถามว่าอร่อยไหม
ก็กินได้ไง
อันใช่เรื่องไหนวะอันพี่โรดกับพี่วันวะตั้งแต่อู่กับตัวมานี่ได้กินแนวแปลกขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ
โอ้กินเจียวเผื่อเพราะว่า
ไอ้โรดก็กินเหรอ
ไอ้แต่แถวไม่กินเผื่อเลย
ปกติแกกินแจ่วเพี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นแจ่วเพี้ยที่ไม่มีกลิ่นเพี้ยไงแต่มีรสขม
แม่น เบิ่ง เบิ่งแต่สีแม่
แต่มีรสขมนิดนึงไม่ขมเลยเหรอ
บ่
มันกินอะไรหลายพอไง
มันกิน
ข้ามันกบ
อืม
ฮะ
กินข้ามันกบไง
อืม
ไอ้โรดไอ้โรดเบิ่งสีแม่บ่แม่นสีมันบ่ได้เป็นสีดำเลยเด้ตอนเอามาน่ะ
อ่า
เขาจะป่นเขาจะป่นน้ำแน่
อ๋อเออมันกินเสียแหละ
อะไร
อืม
โอ้มีเพี้ยแรกเพี้ยไม่แรกเลยไม่มีไม่ใช่เพี้ยแท้
บ่แม่นเพี้ยแท้
แท้แล้วมันสม
เขาเจ้าไปว่าผสมมาแน่หั่นนะ
มันบ่พอกันเด้
เหรอ
แม่น
บางคนเขาจะกินดิบแล้วหาพวกกินดิบ
เหรอ
เอาชิ้นนี่โอเคครับ
เอ้ยวันเคยเห็นเขาเจ้ากินคาโคงบ่
ไม่ไม่เคยเลย
<laughs> เขาเจ้ากินคาอันแบบโครงที่ว่าโครงกระดูกงัวเขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่ๆหั่นน่ะ
โตยกินเหรอ
แล้วก็
แล้วโตยกินไหม
เขาเจ้าสิ อือ
เหรอ
เขาเจ้าเอาแจ่วเพี้ยเอาหยังไปคนๆๆๆอยู่ในโครงมาเลยน่ะ
เออเออเคยได้เคยแต่ได้ยินแต่ว่าไม่ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคย
ปรุงเอาแจ่วหยังใส่โอ้โธ่เอาเอาซี้น
อร่อยเหรอ
สดๆกินอีกคุยควดควดควดว่าซั่นแซ่บว่าซั่นเดะ
บางคน บางคนมักก็กิน
ร้านนี้ครับว่าเนื้อเจ็ดทุบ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 
พวก
อยู่บ้าน
ตัวเองสองคนคุณสองคนกินกินดิบไหมกินเนื้อดิบไหมกินอะไรนะซอยจุอะไรนะกินไหม
กินได้แต่กินไม่เยอะ
อุ้ยอุ้ยยังบ่เคยกินซอยจุเสือ
กินแล้วมันเลี่ยนๆ
เอาเหรอ
เคยกินอยู่กินละกินได้ กินได้หน่อยนึงน่ะ
อ้าว
กินได้บ่หลายเพราะว่า
ทำไมหน่อยนึงอ่ะ
มันรู้สึกเลี่ยนๆเดะ
อันนี้เนื้ออะไรเนี่ยที่เราไปซื้อนี่
เนื้อวัว
แล้วไม่เราบอกเขาว่าเนื้อส่วนไหนไหมหรือว่าแล้วแต่เขาจะตัดให้เราเลย
บ่ฮู้เนื้อส่วนใด
บ่รู้บ่รู้ส่วนใดแท้ที่จริงกินแบบนี้ต้องเป็นเนื้อขาลายไอ้โรดก็กินอยู่ว่าแบบนี้อยู่อยู่บ้าน
อ่ะ
เหมือนเนื้อรวมที่เขาเอามาทำต้มเนาะ
เพราะมันต้องครบตัวนี้
หึ
แล้วก็บีเท่านั้น
บ่มี มีเหลืออยู่ที่เรา
บีขวด
เอาน้ำบีน้ำบีกล่องหั่นน่ะ
มีอยู่ที่เรา
นี่บอลตัวเดียว
ไม่รู้ถามอะไรเราเราไม่เคยรู้เรื่อง
แล้วก็กินไม่อยู่โอ้โหหน่อยกินไปจ้ะ
เพราะว่าอยู่หั้นเขาก็มีขายกันแต่เราบ่ได้เอา
แม่
ก็มันก็ทำเนื้อเนื้อลวกจิ้มจิ้มแจ่วหั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็ ผมกว่านิดนึงก็เผ็ดกว่านี้นิดนึง
แต่แจ่วแบบนี้ไม่เคยกินไงก็อร่อยดี
แมนเป็นเพียแถวบ้านอะไรมันเป็นไทยอะไรเนี่ย
เลยค่ะ
แมน มันก็เลยเป็นข้าว ก็เพียเนาะ
อืม
แต่กินไหนแบบสบายว่าไม่กินเบียร์เลยมั้ง ไว้ว่ากินเบียร์แล้วก็โมโหว่าไม่เบียร์
จริงเหรอไม่รู้เหรอ
ล่ะอยู่อยู่อยู่พุ่นเขาเจ้าแบบกินเฮ็ดเป็นนั้นบ่กินแบบว่าเฮ็ดอันแบบเอาเพียมาเฮ็ดน้ำมันล่ะเอาซีนลงก็กินเลยหั้นน่ะ
เนี่ยพอเรากินเบียร์ดิบ ใต้โค้งนะ
บ่แต่เป็นเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบจิ้มจุ่มเลย แต่ว่าน้ำน้ำจิ้มหั้นน่ะน้ำที่ว่าเขาเจ้าเอาใส่หม้อหั้นน่ะ
อืม
เป็นน้ำเพี้ยเลย
เจ้าห้อน
อ๋อ
คล้ายๆแจ่วฮ้อนที่ว่าไอ้โรดเว้าหั้นแหละ
บ้านน้องอู้ละเอิ้นอัน อันเจียวอันจุ่มเพียตัวเนาะ
แม่น
จริงๆก็ชอบนะแจ่วฮ้อนเนี่ยแต่แต่ว่าเป็นแจ่วฮ้อนแบบแบบไม่ได้ใส่เพี้ยนะไหม
เขาเจ้าเอิ้นจุ่มเพี้ย
อืม
อืม
แต่อันนี้แบบแจ่วฮ้อนแบบใส่เพี้ย
แต่แบบอย่างเงี้ยน่าจะอร่อยเนี่ยไอ้ไอ้เนื้อแบบเนี้ยอ่ะคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้วะ
ปลากิว
อะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะอู
ปลากิว
อืม
ไม่ใช่ผ้าคีริ้วมันต้องเป็นเส้นๆน่ะ
ผ้าบ่แม่นผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วต้องเป็นอันนั้น
ผู้พัฒนาว่ะ
อะ
ขนาด
เอาเหรอ
ผ้าขี้ริ้วต้องเป็นอันน่ะ
อยากลองชิมดูมันจะกรุบกรุบไหมอ่ะมันจะกรอบกรอบไหม
แนวหุ้ม แนวหุ้มอุจจาระ
ไม่ใช่นี่ผ้าคีริ้วกระเพาะอาหารไม่ใช่เหรอ
แม่นบ่เออคือสิแม่นกระเพาะอาหาร
เออ
อีกไหม
กระเพาะอาหารหั้นแหละ เพราะว่าเอาเห็นเขาเจ้าพี่ออกมาแล้วก็มันเป็นแบบว่ามีหญ้าที่มันหัวยำบ่เนี่ย แต่มันก็แซ่บเลยอันนั้น
มันไม่มีสีกระเพาะ แต่ละกระเพาะ ผนังจะไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
อันนี้คือหนึ่งในนั้นมั้งนี่
อ่า
เขาเจ้าเอาใส่ลาบตัวนี้
ได้ แล้ว
อันนี้มันอีกส่วนหนึ่ง
หนึ่งในกระเพาะอาหารแหละเพราะว่ามันมีสี่กระเพาะไง
แม่น
ละอานามา เนี่ยว่าว่าสิเว้าเมื่อกี้นี่เออเคยกินอันนั้นบ่เคยกินอันน่ะ เนี่ยเขาเอิ้น หยังว่าอู้แนวเขากินอันตับน่ะตับดิบน่ะ
อะไรคะ
เออตับดิบ
เคยกินบ่
เขาเรียกตับหวานเนาะ
เออ
คนไทยเรียกตับหวาน
เออ
โอเค
แต่ว่ากินนี่หวานหวานเด้
เหรอ
แม่นหวานอีหลี
หนู
แบบกินจุน่ะ
หนูไม่ถนัดอาหารเสือค่ะ
อืม
กินสดๆอ่ะไม่ถนัดอ่ะ
แต่ก่อนแบบแบบที่โดนนะ
อืม
แต่ก่อน
เอามาจากไหนซื้อมาเหมือนกัน
แม่น่ะบอกนะ
แม่เกสรเอาให้เด้
อ๋อ
แต่ก่อนแบบ
อ๋อ
แบบโบราณที่จะกินนะ
เป็นไส้กรอกเปรี้ยวเออเมื่อตอนเด็กๆตอนเด็กๆได้แล้วโบราณแต่เราไม่ได้เคยกินเคยกิน
กินเขาแก่เลยนะตัวเลย ยุคยี่สิบปีก่อน
ใช่
ไม่ค่อยมีให้สมัยนั้น
ไส้กรอกแบบนี้นี่วะ
รู้ว่าแม่ไม่ค่อยไม่เคยเห็นเห็นแต่มันมีแต่น้ำมันหลาย
อืม
อันนี้คือ
มี
ใช่
ตับ
มันบ่อยรสเนี่ยนะวะ
แม่นน่ะ
กับลวกจิ้ม
ตับค่ะ
ยามจะมองรักเธอทันใด
อยากกินหรือยังคะคุณโตโยย
ก็ธรรมดาครับผม
อดทนนะคะ ถ้าอยากกินก็อดทนนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับกินเลย
เขาไม่กินข้าว
ผมรู้สึกอิ่มๆอยู่ครับ
ว่าคุณเกิดมา
ลดความอ้วน คุณโตโยยลดความอ้วน
ลดความอ้วนอยู่ครับ
คุณเกิดมาเป็นมือกล้อง
ลดความอ้วนเลยเป็นมือกล้อง ทั้งเจ็บแข้วทั้งเจ็บท้องมื้อนี้ มีแต่แนวเจ็บแนวเป็น
เกิดมาบ่เคยไปโรงหมอเทื่อป๊าด
คือไม่รู้จะเจ็บส่วนไหนดีจะเจ็บปากหรือเจ็บท้องดี
เกิดมาบ่เคยไปโรงหมอจักเทื่อ
อืมตัวว่า
เจ็บยามใดก็มีแต่แม่ปัวอยู่เรือนเด้
เออแต่แม่จะเป็นหมอเนาะ
แม่เป็นหมอ
<laughs> ก็เลยบ่เคยไปโรงหมอ
เอ้ยเราไม่ต้องกินข้าวเหรอ
เนี่ยเธอพูดอย่างเงี้ย
อืมคือผักกินแต่ห่อผักก็ไม่กินข้าว
ก็กินได้สิครับ
เราลืมกิน
ก็นึ่งข้าวให้อยู่นะ <laughs>
เงียบยิ้มแล้ว
เราก็กินแต่ผักกับเนื้อ ขอทดลองจิ้มหน่อยนะ
อืม ก็กินได้ใช่ไหม
อืมก็ได้เนาะ <laughs>
มันไม่รับรู้ถึงความเป็นเป็นเพี้ยจริงๆอ่ะ
อืม
มันได้กลิ่นเครื่องเคียงอ่ะ
เพราะว่าคันว่าสิเอาอีหลีก็มันแบบว่ามัน เอาแบบเพี้ยสดๆเลยหั้นน่ะอันนี้แบบเพี้ยเขามาผสมมา
อืม
มันก็เลยแบบกินบ่ปานใด น้องเบิ่งทำอิฐน้องก็ว่าเอ้าอิหยังเพี้ยคือเป็นอันนี้น้องก็ว่าอยู่ มันบ่แม่นสีเพี้ยแล้วนะ สีเพี้ยมันต้องออกดำๆ อันนี้มันออกขาวๆแล้ว
เขาแถมฟรีอะ
อันนี้เพี้ยแถมเด้
เสียงหัวใจเนี่ยเหรอ
เพี้ยวัวตาย
อ้าว
เอามันมีเพี้ยวัวไม่ตายด้วยเหรอ
โอ้เจ้าเพี้ยเพี้ยงอืม
อืมบ่ตายบ่ได้กิน
ยังว่าอยู่ <laughs> บ่ตายก็บ่ได้กินคือกัน
มันแรงเราแต่เพียบ่แท้เรา มันคำละไงเพียแท้ไปแล้ว
อืม
หัวหัวเพียน่ะ
เออ อาจจะเก็บไว้หลาย step เนี่ย
อืม
ลำไส้เขายาวไหม
มาอีก
ตอนตอนอยู่ตอนอยู่ภาคใต้เขาบ่เฮ็ดให้กินว่าซั่นไอ้โรด
อยู่ภาคใต้
ภาคใต้ลาวนะลาวใต้นะ หึ บ่กินว่ะ
ยืดอยากนะ จะปลา
<laughs>
ส่วนหลายกินแบบนี้จะเป็นคนลาวอยู่ทางใต้แต่กินเก่ง
แม่น
เหรอ
อืม
ส่วนหลายลาวใต้กินเดะ
ต้องอยู่กับเซกินมีกินปะ
ปากซองกินแต่อย่างหัวหมูหัวหมูอย่าง อย่างหัวแบะหัวเบื่ออย่างเงี้ย
กินแต่แบ้วะ
เรากินแต่ปิ้งเป็ด
แบะข้างบนกินอย่างไม่อยากเขากิน
เพราะว่าแต่กี้ไอ้โรดกับไอ้วันเพิ่นไปอยู่ลาวเด้ทุกคนเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ลาว
เรากินอะไรวะ
ก็เลยว่า
ไปเก็บมักเลย
ก็เลยว่าตามที่คลิปก่อนหน้านี้ที่โต้ยเคยเว้าแหละทุกคน ผ่านมาเยอะเนาะไอ้วันเนาะ
อย่าง
ผ่านมาเยอะ
ไปปลูกยางเขาเกลียด
ฮะ
เก็บมาเยอะใช่ไหม
เจ็บมาเยอะดิ
ไปปลูก ไปปลูกยางเขาเกลียด
ปลูกยางให้เขากรีด ยางที่ว่าตอนปลูกของเดี๋ยวนี้ขายวะ
จัก
ต้องหายไหม
เราก็ไม่ได้ไปเบิ่งแยงเลยไง
อ้าว
เป็นห้องเบียร์ละ
แล้วของไผ่ก่อน
ของคนเวียดมาซื้อต่อ
เราปลูกในที่ของรัฐมั้งเนาะ อืม
โอ้
สัมปทานรัฐ
น่าจะสรรให้ไปทำลายปลาหลาย
ปีปีให้ปลูกหัน
อืม
โอ้ย
โอ้ สิบกว่าปีแล้วมั้งเนาะ
โอ้พอดียางได้หลายช่วงนี้
ก็คือตอนนั้นมีเบียดจะมาขอกรีดแล้วเราก็ให้กรีดมั้งหรือยังไงไม่รู้
สิบกว่าปี
อืม
ถ้าถือว่าต้นน้ำพ่ออาจารย์เลย
ไปไหมล่ะพาอูไปกรีดดิเดี๋ยวเอ้ยบอกพี่กัดให้
<laughs>
<laughs>
เวลาถ่ายคลิปก็ไปละ
โอ้ดูดีนะครับ อยู่ปลาเออ
สิพาพาไปกรีดอยู่ใต้อยู่เรือนยังบ่กรีดจักเทื่อ
วิวเขาก็กรีดดีนะวิวเขาก็ดีแล้วนะมีวิวดีกว่าบ้านเขาอีกเหรอ
นี่อยู่ปลา
<laughs>
ตลกตลก สวนไหนคือสวนขิงหรือสวนยางสวนขิงเนาะ มันมีน้ำที่มันไหลออกจากเขาอ่ะ เหมือนกับเป็นลำธารเล็กๆอ่ะ เล็กๆมากเลยนะเล็กมากเลยนะ แล้วมันมีน้ำไหลตลอด พี่ชายเอ้ยบอกว่า มันมีน้ำตก
อืม
จะไปสร้างอ่างน้ำนั่นนั่นนี่นี่พอเอ้ยไปดูฮะ นี่เหรอน้ำตกที่พวกคุณพูดดิ
เอินต้นน้ำนะ
อืม
เออมันเป็นป่ามันมีต้นน้ำเออใช่มันเป็นน้ำผุดออกมา
ปลาต้นน้ำ
เนี่ย
มีน้ำผุดออกมาน่ะ
เหียนเด้อ
ฮะ
เหียนน้ำเด้อเหียนที่ออกมา
เฮี้ยนผีหลอกเยอะ
อ๋อ
รู้ได้ไง
มองต้นน้ำนี่ ก็บอกเหียนเด้
มีใครเคยเหรอมีประสบการณ์เหรอ
ไอ้โล ไอ้โลดก็เคยถูกผีหลอกอะอยู่อยู่ลาวใต้
บอก
บ่เคยเนาะ
เหี้ย
มีแต่เคยถูกคนหลอกเนาะ ถูกผู้สาวหลอกอะ
เออ เดี๋ยวมันเยอะ
เจ็บมาเยอะอะไอ้โลดเนาะ
ถ้ากินบุหรี่นี่ไปกลางคืนอยู่คนเดียวไป
เดี๋ยวนี้เด้
หมู่หมอเนี่ยมันมากินเหล้าเนาะมันกินอยู่ห้องนะ
อืม
กินก็บอกแกมข้างงาน ถ้าเขาไปคนเดียวเลย
แล้วคุณล่ะคะคุณปกล
บ่เคยจักเทื่อ
กลัวไหมคะ
ว่าย้านบ่ก็ย้านแต่ก็บ่เคยเจอแล้วก็บ่สรรหาอยากเจออีก
เด็กเยอะ
คุณไม่ลองสักหน่อยเหรอคะตื่นเต้นนะ
ไม่ไม่ไม่อยากลอง
นี่จะบอกไปหามาแดง
ไม่อยากลองไม่อยากเจอ
มันมาเห็นหน้าอูโออีนี่เป็นตาย่านของกูอีกไปก่อนเด้อ ตบเล็บแกวตัวเอง
เฮ้ยแต่มีคนเคยเจอนะที่สวนเอื้อยนี่โนโน
อ้าว
เออวันเว้าให้ฟังอยู่
ตอนที่เอื้อยมาทำโกดังใหม่ๆไงมีคนเห็น งูตัวบักใหญ่เลื้อยอยู่ข้างหลัง
อืม
เลื้อยอยู่นู่นแถวป่าไอ้นั่นเนาะอะไรวะป่าไผ่อะหรือเปล่า
อยู่นี่อ่ะบอกได้เลย
อยู่ตรงนั้นก็มีคือเขาเห็นหลายครั้งไงงูอ่ะเห็นงูใหญ่
งานแอร์ประชาตัวนี้
ไข่งูใหญ่นี่หมายถึง
เนี่ยเห็นอยู่นี่นะวะ เรื่องคำภาค
แล้วเป็นยังไงวะนี่
ย่ำเมาเหรอวะอย่าง
<laughs> ยำเมายำเหงา
มัน
ยำท่อ
บ่อันนั้นตอนไมโครกบที เย็นๆแบบสลัว
อืม
คำคำที่ออกนะ
อืม
ไอเห็นในห้างตาเจ้าของนะคือมีผู้เฒ่ามายืนเบิ่งรถแมคโครนะ
อืม
อยู่ขั้นอยู่ขั้นดินนะ
โอ้
คือเราเอาแมคโครมาเคลียร์สถานที่ไงมาเคลียร์ป่าเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
กบหัวกบหัวส่วนนะ
เฮ้ยหรือว่าเฮาสิไปไปล่าท้า
เออพี่ไม่ไปด้วยไงไม่ว่าง
ล่าท้าอาหาร
โอ้เหรอโอเค
พอลอง
ถ้าท้าอย่างอื่นพี่ไม่ว่างติดงาน
<laughs> ล่าท้าของกิน
ถ้าท้าของกินโอเค
<laughs> สู้ได้เนาะ
อู้นี่บ่ว่างขี้เกียจบ่ไป
อืม
<laughs>
ถ้าอย่างอื่นไม่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่มีงานเยอะ
อืมเอาละได้เวลากินแล้ววันนี้เฮา
เนอะลืมถามความรู้สึก
อ้าวไอ้รถกำลังลุก
เป็นไงแซ่บบ่
อ้าว เออ
เจ้า
นะเห็นแต่นิ้วโป้
อิ่มพอดี
อิ่มพอดี
ตัวแซ่บ
แซ่บเนาะ
<laughs> ทำไมคุณทำอย่างนั้นคุณประกัน
อร่อยมาก
<laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะสภาพที่เหลือกินเอวันซ้ำเอวัน
อยากซ้ำอยู่เลยไม่มีหมูซ้ำนำเหรอ
<laughs>
วัดรถหน
เป็นไงฝีมือแซ่บมันบ่
นี่เลยแซ่บ
แซ่บตั้งแต่กำลังสิเข้าปากคุณนะทุกคน
อืม
<laughs>
ยังบ่แตะลิ้น
เอาละทุกคนเนาะตอนนี้ก็เป็นแบบว่าเฮาก็มาพากันกินคันที่ว่าเอิ้นว่าลวกจ้ำเจียวเพี้ยว
แม่
เนาะประมาณนั้นเอาซะเนาะคันสิว่า
ผัดซิจุกับผัดบะสุก
แม่น
เออผัดบะสุก
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องอูลองซานแล้วก็การ์เดนทีชาแนลเนาะแล้วก็
คอมเมนต์ใน
โลดดูกาตีเนาะอีกบ่ดน <laughs> เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ
คู่แข่งไงวะ
สวัสดีค่ะ
เอ็ดซองมาละโลดจะถ่ายไหมอันอันเอ็ดเอ็ดซองมาละอันวันโลดจะถ่ายนะนี่วันจะถ่ายนะบนหนึ่งโอ้ยอย่าฟ้าแม่คอยจะถ่ายได้วัน <laughs>